สวัสดีค่ะแตงกวาค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังอยู่กับรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรค่ะ สงสัยใช่ไหมคะทำไม อี พี นี้มาเจอแตงกวาคนเดียว พี่เอกหายไปไหนนะคะพิธีกรสุดหล่อของเราพี่ชายที่แสนดีของเราหายไปไหนนะคะ พี่เอกไม่ได้หายไปค่ะ แต่แตงเนี่ยเป็นคนหนีพี่เอกมาเองค่ะ <laughs> เพราะว่า จากที่เรานะคะไป ทำนามานะคะไม่ว่าจะเป็นนาวงบ่อเอยนาโยนก้าเอยนะคะ ทุก อี พี เนี่ยพี่วิทยากรจะบอกเราเสมอว่ามันมีวิธีการคัดพันธุ์ข้าวแบบพิเศษ ที่เรียกว่าการใช้น้ำเกลือเพื่อคัดเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์มากๆแตงก็เลยสงสัยค่ะว่าเอ๊ะแล้ววิธีการคัดโดยน้ำเกลือเนี่ยเขาทำกันยังไง แต่ถ้าจะรอให้พี่เอกพามา ก็คงจะต้องนานเพราะพี่เอกเนี่ยมีภารกิจรัดตัวเหลือเกินแตงก็เลยหนีพี่เอกมาค่ะ วันนี้นะคะ เราเลยมีนัดกับพี่ไก่เพื่อไปเรียนรู้วิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวจากน้ำเกลือค่ะ ไปดูกันนะคะว่าไอ้เคล็ดลับเนี้ยเขาทำกันยังไง พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามแตงไปเลยนะ มาเลยค่ะ พี่ไก่อยู่ไหมคะ
อยู่ครับผม
โอเค พี่ไก่ พี่ไก่ วันนี้แตงหนีพี่เอกมา จะให้พี่ไก่สอนเรื่องของการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยใช้น้ำเกลือค่ะ พี่ไก่สอนหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เรานัดไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยอะไรนะคะพี่ไก่
ด้วยน้ำเกลือครับ
โอเคค่ะ เราไปดูกันว่าเราจะใช้น้ำเกลือคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวยังไง ไปเลยค่ะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่บริเวณที่เราจะสาธิตนะคะ ในเรื่องของการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยน้ำเกลือแล้วนะคะ พี่ไก่คะ
ครับ
อยากรู้ว่าวิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยน้ำเกลือเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้เราต้องเตรียมอะไรบ้างยังไงบ้างคะ
อ่ะอย่างแรกเลยครับก็คือภาชนะนะครับที่ใส่น้ำได้นะครับ ถ้าเราคัดเยอะเราก็ใช้ภาชนะใหญ่ๆนะครับ ถ้าเขาคัดเล็กนิดหน่อยนะครับ เราก็ใช้ภาชนะเล็กได้นะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าทางที่ดีนะครับ ก็เป็นภาชนะใส ถ้าไม่ใสก็ไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นกับวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ในบ้านเราตามท้องถิ่นของเรา
อืม
อย่างที่สองคือน้ำเปล่านะครับ
ค่ะ
อย่างที่สามนะครับก็คือเกลือนะครับ ก็เป็นเกลือแกงในบ้านก็ได้นะครับ หรือว่าเกลือสมุทรก็ได้นะครับ ก็จะมีความเค็มเยอะกว่า ราคาก็จะถูกกว่านะครับ แล้วก็จะมีไข่นะครับก็ไว้ใน ใช้การตรวจสอบน้ำเกลือว่าเหมาะสำหรับการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวไหมนะครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ข้าวครับที่เราต้องการคัดนะครับ
อืม
และสุดท้ายคือไม้คนนะครับ
ไม้คนนะคะ คิดว่าไม้กายสิทธิ์นะคะ ตอนแรกเห็นวางไว้ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เนาะโอ้พี่ไก่แล้วอยากรู้ว่าการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวอยากย้ำอีกสักครั้งหนึ่งระหว่างเราใช้น้ำเกลือเนี่ยค่ะหรือใช้เกลือคัดเนี่ยกับน้ำธรรมดาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง และมีข้อดีต่างกันยังไงบ้างคะ
ถ้าคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยน้ำเกลือนะครับข้อดีของเขาคือเปอร์เซ็นต์การงอกจะดีกว่านะครับเปอร์เซ็นต์การงอก งอกอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะครับผม
อืม
แล้วก็เมื่อเปอร์เซ็นต์การงอกดีกว่านะครับเมื่อไปเพาะนะครับต้นกล้าก็จะแข็งแรงกว่านะครับการต้านทานโรคก็จะดีกว่านะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปสู่การเรื่องของการประหยัดเมล็ดพันธุ์นะครับเพราะว่าถ้างอกดีเราก็ใส่แค่หนึ่งหลุมต่อหนึ่งเมล็ด
อ๋อ อ๋อ
หลังจากคัดเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วเราจะต้องแช่ไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือประมาณหนึ่งคืนก็ได้
อ๋อ แล้วเราเอาไข่มาทำไมอะคะ
ไข่นี้จะเป็นตัวกำหนดความเค็มของเกลือครับว่าเหมาะสำหรับการคัดไหมนะครับ
ฮะ ไข่เนี่ยเหรอคะเขากำหนดความเค็มของเกลือได้ยังไงอะพี่
ใช่ครับ ก็คือ จะเป็นการกำหนดว่า ความเค็มระดับนี้นะครับเหมาะสำหรับการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่มีผลต่อการงอกของเมล็ดพันธุ์ข้าวนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นเรื่องของความถ่วงจำเพาะของการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว
อืม อ๋อ
เพราะเกลือแต่ละที่จะไม่เหมือนกันจะมีความเค็มไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับต้องมีไข่เข้ามาเป็นตัวกำหนด
อืม อ๋อเพราะว่าน้ำเปล่ากับน้ำทำอ่าน้ำเปล่าหรือว่าน้ำที่ไม่ได้ใส่เกลือกับน้ำที่มันมีเกลือเยอะๆเนี่ยความหนาแน่นของน้ำมันไม่เท่ากันใช่ไหมพี่ไก่
ใช่ครับผม
อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเอาอ่าไข่ใส่เข้าไปในน้ำสองชนิดมันก็จะจมมันจะลอยต่างกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับผม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มันใช้วิธีการนี้มันถึงสามารถคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สมบูรณ์ได้ถูกต้องไหมพี่ไก่
ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างเงี้ยค่ะวิธีการคัดแบบเนี้ยเราควรจะยังไงคะทำช่วงไหนหรือว่าเราควรจะ มีข้าวที่ใช้อะค่ะควรจะเป็นข้าวที่แบบแห้งประมาณไหนหรือว่าพอสีแล้วเอ้ยไม่ใช่สีพอเกี่ยวแล้วกระเทาะเมล็ดนี่แล้วก็คัดได้เลย
ก็ข้าวที่นำมาใช้ในการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อนำไปปลูกควรจะเป็นข้าวที่แห้งสนิทแล้วนะครับหรือผ่านการพักตัวไว้แล้วนะครับผม
อืมถ้าเราเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สดๆเลยค่ะมามาคัดอะค่ะเขาจะดีกว่าไหมคะหรือว่ามันมันมีความแตกต่างกันยังไงอะพี่ไก่
ข้าวที่สดๆแล้วเนี่ยครับเขาจะมีความชื้นอยู่ในตัวนะครับ เมื่อเอามาคัดลงไปในน้ำส่วนใหญ่เขาก็จะจม ก็จะไม่ค่อยลอยนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวก็อาจจะ
อ๋อ แล้ว
เรื่องของการแตกหักก็ยังไม่ยังยังไม่คงที่นะครับ
แล้วขั้นตอนกระบวนการทำอะคะยุ่งยากไหมพี่ไก่
ไม่ยุ่งยากครับขั้นตอนแรกก็คือเตรียมน้ำเกลือก่อนครับให้เหมาะสำหรับการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวก่อนนะครับ
อืมใส่เยอะไหมคะ
ใส่สัก หนึ่งในสามครับถ้าน้ำ สามส่วนเกลือก็หนึ่งส่วนก่อนนะครับค่อยๆใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเกลือแต่ละที่จะมีความเค็ม ที่ต่างกัน
อ๋อก็
ฉะนั้นค่อยๆใส่เข้าไป
เหมือนเติมค่อยๆเติมทีเรื่อยๆแล้วเราจะเอาไข่ตัวนี้วัดเหรอคะว่ามันใช้ได้ยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะโดยทั่วไปไข่จะจมน้ำนะครับไข่ที่เราใช้ต้องเป็นไข่ดิบแล้วก็ไม่แตกนะครับจะเป็นไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้ครับ
อ๋ออย่างนั้นหนูใช้ไข่นกกระทาก็ได้
ฉะนั้นไข่ก็จะเล็กไปครับใบเล็กไปนะครับผม
อ๋อเหรอคะ งั้นก็เดี๋ยวไข่นกกระจอกเทศก็ได้ไข่ใหญ่ดีได้ไหมพี่
<laughs> นั้นนั้นก็หนักไป
อ๋อ <laughs> แปลว่าก็คือเนี่ยใช้ไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้แบบนี้ดีกว่า
ครับผม ใช่ครับ เป็นไข่ที่หาง่ายครับไข่เป็ดไข่ไก่
อืมอ่ะโอเคค่ะพี่พี่ไก่ทำยังไงสอนแตงเลย
อ่าก็คือใส่เกลือลงไปในโหลที่เราเตรียมไว้ก่อนครับ
อืม
สักสามกำมือก่อนก็ได้ครับ
อันนี้เราพิสูจน์ให้ แฟนเพจแฟนรายการเราดูดีกว่าว่าถ้าเป็นไข่กับน้ำธรรมดาเวลาเขาใส่ไปมันจะเป็นยังไง
อ่า ใส่ลงไปเลยครับ
ใส่ในไหนก่อนคะน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำเกลือคะ
ในน้ำเกลือก่อนก็ได้ครับเพราะตอนนี้ยังไม่เกลือยังไม่ละลายยังไงไข่ก็จม
โอ้ยกลัวแตกอ่ะ
ปล่อยลงไปเลยครับ
โอ้
อ่า
โอ้จริงๆด้วยไข่จม
ใช่ครับเดี๋ยวจะทำให้ไข่ลอยขึ้นมานะครับเดี๋ยวขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไข่แตก
อืม อืมคิดว่าจะไล่มนนะคะ
ขอไม้กายสิทธิ์ครับผม
เอาเขาไม่กายสิทธิ์นะคะ
อ่าแล้วก็คนให้เกลือละลายครับกับน้ำนะครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราใส่เกลือเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีปัญหากับเรื่องของการคัดเมล็ดพันธุ์ไหมคะ
มีครับก็คือความเค็มจะทำให้ตาพืชเสียหายจะทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวไม่งอกครับผม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง นี่นะคะอันนี้ก็คือพอดีแล้วใช่ไหมคะได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับเนี่ย ผม
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับอย่างนี้ก็ได้แล้ว
นี่นะคะอันนี้ก็คือ ลักษณะของไข่คือปริมาณความเค็มของน้ำที่เหมาะสมกับการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วหลังจากนั้นทำไงต่อคะ
อ่ะหลังจากนั้นเอาไข่ออกครับ
อ๋อเราใช้ไข่แค่ช่วงเดียวก็คือช่วงวัดเนาะ
ใช่ครับ จากนั้นเราก็เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาใส่ครับผม
ใส่เยอะไหมคะพี่ไก่
อ่ะสักกำมือนึงก่อนก็ได้อ่ะโอเคครับใส่เข้าไปเลย
แขนก็จะสั้นๆนิดนึงนะคะพี่เอกไปมาก็จะไม่มี พี่ชายแขนยาวช่วยนะคะ
อ่ะคนนิดนึงครับ
อืม เหมือนเราทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะอยู่ในห้องแลบแล้วก็มีไม้คน อันนี้เราต้องรอไหมคะหรือว่าเนี่ยใช้ได้เลยเราช้อนข้างหน้าออกได้เลยหรือว่ารออีกสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ ให้นิ่งก่อนครับอ่า เขาจะแยกเป็นสองชั้นเลยครับคือชั้นที่จมกับชั้นที่ลอยครับข้าวที่นำไปเพาะคือชั้นที่จมนะครับส่วนข้าวที่
อ๋อ
ลอยนี่ครับเอาไปทำเป็นปุ๋ยให้อาหารสัตว์ครับผม
อย่างนั้นเรามาเปรียบเทียบกันทั้งสองโหลเลยไหมคะพี่ไก่
ได้ครับใส่ในน้ำเปล่าได้
อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า นี่นะคะปริมาณข้าวเท่ากันเนาะ จากถาดเดียวกันนะคะแล้วเราใส่ไปในน้ำเปล่าดูซิว่าถ้าเราคัดด้วยน้ำเปล่า กับน้ำเกลือเนี่ย จำนวนเมล็ดข้าวนะคะเขาต่างกันเยอะขนาดไหน นี่โอ้โห เห็นชัดเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า เกาะกลุ่มกัน
อืมถ้าสังเกตดีนะคะเจ้าตัวข้าวที่คัดด้วยตัวน้ำน้ำเปล่าค่ะจะมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะกว่า
ใช่ครับ
ลอยอยู่บนผิวเนี่ยน้อยกว่าแต่ตัวที่คัดด้วยน้ำเกลือเนี่ยลอยอยู่บนผิวหน้าน้ำนะคะจะมีเยอะกว่า
ใช่ครับแล้วก็เกาะกลุ่มกันครับ
เนาะ อืม
ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การงอกก็ดีกว่าตัวนี้ถ้าคัดด้วยน้ำเกลือเปอร์เซ็นต์การงอกอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับถ้าคัดด้วยน้ำเปล่าเปอร์เซ็นต์การงอกอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองครับผม
อ๋อเราก็เอาเจ้าตัวที่อยู่ข้างล่างนี้
ใช่ครับเอาไปเพาะนะครับ
ไปเพาะ
แต่ความพิเศษของการคัดน้ำเกลือก็คือ หลังจากเราคัดเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเอาข้าวที่จมน้ำครับไปล้างความเค็มออกล้างน้ำเปล่าคือประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ เพื่อเอาความเค็มออกนะครับ
อ๋อ เอาถ้าเราไปปลูกเลยไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ครับห้ามแช่ไว้ไม่งั้นความเค็มเข้าไปในเมล็ดพันธุ์ข้าวทำให้ตาพืชเสียหายเขาก็จะไม่งอก
อ๋อแล้ว แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราเอาไปไปไปคัดด้วยน้ำเกลือแบบเนี้ยเราทิ้งไว้ในโหลที่มันเป็นน้ำเกลือได้นานสุดเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ครับก็คือคัดเสร็จแล้วต้องเอาออกเลยครับไม่ให้เข้าความเค็มเข้าไปเลย
อ๋อ อ๋อแปลว่าตอนนี้เราสามารถเอาออกได้แล้ว
ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยว ขออนุญาตนะคะเอาไข่วางไว้นี่ เดี๋ยวเราจะ ลองเอาเมล็ดข้างบนหน้าๆมาดูกันว่าเป็นยังไง
ได้ครับ
นี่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 
ที่สมบูรณ์ครับ
นี่ค่ะอันนี้ให้เทียบเลย สองเมล็ดนี้ นี่ค่ะ เห็นหรือเปล่าเอ่ยอันนี้นะคะคือเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ ลอยอยู่บนผิวน้ำและอันนี้นะคะคือเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จมอยู่ตรงก้นนะคะก้นของภาชนะที่เราคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยน้ำเกลือเห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะว่า ความสมบูรณ์ของเมล็ดนะคะต่างกันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนี่ นี่ค่ะโอ้โหประหยัดได้ทั้งเรื่องของหนึ่งเวลาเนาะประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องของต้นทุนการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยและอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ข้าวที่สมบูรณ์ด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมมันเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากเลยนะคะ
ขั้นตอนที่ง่ายครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ในการคัดด้วยน้ำเปล่าเสียมากกว่านะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับแต่ถ้าเรามีเวลาเพิ่มขึ้นนะครับอุปกรณ์เพิ่มขึ้นแนะนำให้คัดด้วยน้ำเกลือจะดีกว่านะครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ไก่มากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับ อี พี หน้านะคะแตงกับพี่เอกจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะในพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์การเกษตรนี้ต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้แตงกับพี่ไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้ากับรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ